สวัสดีค่ะ ชื่อวรุณพรทุนเกียรติวงศ์นะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผู้แทนยานะคะของบริษัทเมกาวีแคร์ค่ะ ก็มีโอกาสได้มาร่วมกับทางบริษัทเมกาวีแคร์นะคะ พามาแล้วก็พาเพื่อนๆผู้แทนมาพร้อมๆกันด้วยค่ะ ในแคมป์นี้นะคะก็มีโอกาสได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงในทุกช่วงอายุค่ะ อย่างแรกของฝนเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องอาหารนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนชอบทานเนื้อสัตว์มากค่ะ ตอนแรกคิดว่าถ้ามาอยู่ที่เนี่ยจะอยู่ไหวหรือเปล่า แต่ว่าพอได้ลองค่ะ ก็รู้ว่าการรับประทานอาหารที่เป็น plant based หรือว่าเป็นอาหารที่ทำจากพืชก็มีความอร่อย แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆด้วยค่ะ โอ้โห ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะ ต้องบอกว่าประทับใจทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลอาหารวิทยากรที่พักกิจกรรมต่างๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่ชอบเหรอคะก็น่าจะเป็นโยคะค่ะ เพราะว่าปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ว่าวันนี้ก็ได้ท่าโยคะแบบง่ายๆที่สามารถเอาไปฝึกแล้วก็เอาไปใช้ได้ในอนาคตค่ะ